ยิ่งง่ายโอ้ยอันนี้ลำบากเลยแบบล้างยาก
อะไรไหม ครับวันนี้เราจะมากิน ขนมนะครับ เปี๊ยะโมจิลาวานะครับ ข้าวเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ไม่ใช่คนละฝ้าด้วยเหรอ
ไม่รู้
อร่อยนะครับ นี่จะเป็นเส้นคุณฟ้าข้างในตรงนี้จะเป็นช็อกโกแลต
ใช่ไหม
ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นแป้งเหนียวๆเอาไว้ให้เคี้ยวข้างนอกก็จะเป็น
ข้างในมันเป็นแป้งโมจิ
ใช่ อร่อยครับเหนียวดี
เอาปีนเอาด้านนะนะมันออกมาน่ะไหม
อันไหน
ข้างเออโซ่ข้างนอก เออเอาดากมันโซ่ทำไม เออ จับจับเอานั้นออกมาข้างนอก
ครับเลย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ ปีนนี่นะ เออ เอากิน กัดเลยกัดเอา
อืม
ไม่ต้องแบ่งนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันเลอะ แซ่บปะ
นูเทลล่า
นูเทลล่าอร่อยไหม
แค่ดูจากหน้าก็น่าจะรู้นะ
น่าจะไม่ชอบอ่ะ
อืม ใครว่าลูกไม่ชอบ คุณฝ้ายเยอะๆขนาดเนี้ย กับอ่าช็อกโกแลตแบบเนี้ย
อืม
ใครจะไปอดใจไหวนะทุกคน
อืม
อืม
<laughs>
เยอะไปหมดแล้ว
น่าจะกินไม่หมดอ่ะ
อืม
อิ่มแล้วมั้ง
อืม อืม โอเคครับ เขามีไข่เค็มด้วยซึ่งไข่เค็มเขาจะมาตัดเลี่ยน
อืม อืมมีทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไข่เค็มเขาจะมาตัดเลี่ยนกับพวกนี้นะครับ
อืม
มันจะมีอยู่สี่ลูกครับ
อืม
คุ้มๆครับใหญ่ด้วยนะเท่าหน้าเด็กอ้วน
<laughs> กินเบิร์ดอยู่ติ
ไม่รู้อ่ะแต่อร่อย นูเทลล่าครับ
อันนี้คือขนมเปี๊ยะพี่นานุ่นกับพี่ขนเพชรนะเนี่ย
เหรอ
ใช่ ขนมเปี๊ยะรสริน เปี๊ยะโมจิลาวา
อืม อันนี้เขาให้เวฟก่อนนะครับ ก็คือเวฟประมาณ สามสิบ นาทีก่อนโดยไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยองศา
เออ ใช่ช็อกโกแลตมันจะได้ยืดๆแต่ว่าเรา กินเลย
อันนี้มันยืดอยู่แล้วไง
อ่า
เรายังไม่ทำอะไร โอ้ยนึกว่าไข่เค็ม <laughs>
ฝอยทองเหรอ
ใช่ ไม่มีไข่เค็มเลย
มีคูนาฟ่าด้วยเหรอนะ
ใช่
โอ้ยอย่าไปแกะมันเดี๋ยวมันเลอะเพราะว่ากินไม่หมดจะได้เก็บใส่กล่องไว้
ผมไม่ทานโก้
อืมคิดว่าหมดไหม กินผู้เดียวเบิดก้อนนี้กันสิโพสต์โพละ
มีน้ำไหมอะลูกหืม
ม
มีต้องมีน้ำลูก
ี
อ๋อครับ
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่อิ่ม
เออกินไปเลย
อย่ากินเยอะลูกกินแค่รองท้อง
ไม่ออกท้องแล้ว
ครึ่งก้อนแล้วนะ
อยู่มาทั้งวันแล้ว
ขนาดกินข้าวมันไก่อยู่ได้นี่เมื่อเช้าไอ้กินโจ๊ก
ไม่ไหว จาก ดู เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม
ก็กินอาหารแซ่บ
อืม
ไม่ต้องพูดรู้ๆกันนะครับว่าอร่อยแค่ไหน
อืม บ๊ายบาย